สวัสดีค่ะ Pop นะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ Pop อยู่ในโซนรถกระบะนะคะ แล้วก็จะเอากระบะคันหนึ่งนะคะ มารีวิวให้ดูนะคะ นั่นก็คือ Isuzu D-Max 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Z นะคะ วิ่งไปประมาณ 120,000 โลนะคะ รถเนี่ยเป็นปี 2018 ค่ะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าภายในภายนอกสวยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ เขาเนี่ยมาด้วยบอดี้สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวดวงไฟนะคะ เขาจะเป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ช่วยในเรื่องการส่องสว่างในระยะไกลนะคะ แล้วก็โคมไฟเนี่ยไม่เหลืองไม่เป็นคราบค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ น้องจะมาด้วยสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลย ตัวตา isuzu นะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ และพื้นหลังเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มันทำให้ตา isuzu นะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของที่ระบายอากาศด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้เลย ในส่วนของคันนี้นะคะ เขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะ มาเริ่มที่ตัวล้อเลยนะคะ ตัวล้อนะคะเขาจะเป็นล้อแม็กนะคะจาก isuzu เลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยใหม่มากๆนะคะ เพราะว่าหน้ายางเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะ สามารถใช้ได้ในระยะยาวแน่นอน ในส่วนของไฟ กระจกด้านข้างนะคะ ตัวนี้เขาก็มีให้ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้ด้วย และตัวกระจกด้านข้างนะคะเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้นะคะ ตกแต่งด้วยสีดำแบบนี้เลย ในส่วนของที่จับตัวนี้ที่เปิดนะคะ เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้นะคะ กระจกจะเป็นของ isuzu นะคะ คือออกมาจาก isuzu ยังไงก็คือน้องก็จะเป็นเดิมๆแบบนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านหลังกันนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ Isuzu D-Max เขาจะเป็นสีโครเมียมตัดกับตัวรถนะคะ ดวงไฟเนี่ยก็คือเขาจะออกแบบมาเนี่ยค่ะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ เป็นแนวยาวๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีที่เหยียบด้วยสำหรับด้านหลังนะคะ เอาไว้เหยียบขึ้นหรือว่าเหยียบเวลายกของขึ้นนะคะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะเขาสามารถ เปิดตรงนี้ได้นะ แล้วก็สีที่เปิดตรงนี้นะคะเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้รถนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะก็เป็น Z นะคะนี่แล้วก็ DDI แบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านในรถกันนะคะ ว่าด้านในรถเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านในนะคะ เราจะมาเริ่มที่ประตูเลยนะคะ ตัวประตูนะคะเขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเงินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เปิดเขาจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เงาๆแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นที่ตัวเปิดปิดกระจกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะหุ้มด้วยหนังนะคะ ก็จะจับไปก็จะนุ่มมือเนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะเอาไว้ใส่น้ำได้1แก้วหรือว่าใส่ของก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีลำโพง1ตัว ตรงนี้เป็นที่สำหรับปรับกระจกด้านข้างนะคะเขาเป็นระบบไฟฟ้าสามารถปรับได้ตรงนี้เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบทรงกลมนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เขาจะเป็นระบบสำหรับปรับเครื่องเสียงเนาะก็คือสามารถปรับได้ตรงพวงมาลัยเลยนะคะ รับสายวางสายก็ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะนิดนึงนะคะ ตัวนี้เบาะเขานะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ก็คือน้องก็ยังใหม่นะคะ สภาพดีเนาะไม่มีรอยขาดอะไรนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของที่เก็บของนิดนึงตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นที่สำหรับเก็บของนะคะ ก็คือเปิดอย่างนี้สามารถใส่เอกสารได้เนาะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็เหมือนสามารถใส่ซีดีได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็น ที่สำหรับปรับแอร์เนาะก็สามารถปรับแอร์ได้ในส่วนของตรงนี้เลยนะคะนี่จะเป็นที่จุดบุหรี่นะคะ ก็คือตอบโจทย์ในการใช้งานเนาะ ในส่วนตัวนี้นะคะน้องจะเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ใส่แก้วน้ำได้2แก้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของซึ่งเขาจะบุด้วยหนังนะคะ ตรงนี้ที่เก็บของก็ด้านในก็ถือว่ากว้างมากๆนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนของคนนั่งข้างๆกัน ในส่วนของประตูของด้านข้างๆนะคะเขาก็จะเป็นตกแต่งอ่ะฝั่งเดียวกับคนขับเลยนะคะ เป็นประตูสีดำนะคะ ตกแต่งแถบสีเงิน ที่เปิดเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมเงาๆนะคะ แล้วก็ตรงส่วนที่จับเขาจะบุด้วยหนังนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีที่เก็บของนะคะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะคะก็สามารถเก็บของได้โทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะคะ สามารถเก็บได้ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีที่ จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ด้วย ไม่ใช่มีแค่ตรงนั้นนะ แต่ว่าตรงนี้ก็คือใส่ของได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นลิ้นชักนะคะ ด้านล่างสามารถใส่ของได้เอกสารต่างๆ คือใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ กว้างมากๆเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเป็น ที่ใส่น้ำได้อีก1แก้วนะคะ ซึ่งถือว่าคันนี้เนี่ยมีที่ใส่น้ำหลายที่มากๆนะคะ ซื้อกี่แก้วไม่ต้องห่วงเลย มีที่ใส่แน่นอน ในส่วนของฝั่งคนขับเขาก็มีเหมือนกันด้วยนะคะ นี่ก็คือสำหรับใส่น้ำนะคะ ในนี้เนี่ยมีที่ใส่น้ำหลายแก้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านบนนะคะ ตรงที่บังแดดกันนิดนึง ที่บังแดดของเขานะคะ ตรงนี้เนี่ยในฝั่งของข้างๆคนขับเนี่ย คนนั่งข้างๆเขาจะมีกระจกให้ด้วยนะคะ พร้อมใช้งาน แต่ว่าในส่วนของคนขับเองจะไม่มีกระจกนะคะ มีแค่ที่เสียบเอกสารแบบนี้เนาะนี่ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นไฟบนหลังคานะคะ ก็คือเขาสามารถ เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่แว่นด้วยนะคะ แว่นกันแดดแว่นสายตาสามารถใส่ตรงนี้ได้เลย นี่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ว่าด้านหลังเขากว้างแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ไปดูในส่วนของแคปที่นั่งด้านหลังนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นประตูแคปด้านหลังนะคะเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีที่ใส่ของใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้เลยก็คือกว้างนะคะ สามารถใส่ได้เลย ในส่วนของตัวนี้นะคะ ตัวที่นั่งด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ ใหม่มากๆ ไม่มีรอยขาดรอยตำหนิเลย ในส่วนของที่พิงนะคะเขาจะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ นุ่มๆเนาะก็ถือว่าด้านหลังเนี่ยกว้างนะคะ ไม่แคบอย่างที่คิดนะคะ ในส่วนของด้านหลังเบาะเนี่ยเขาจะมีที่ใส่ของเป็นกระเป๋าจิงโจ้แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ก็คือตรงนี้ก็คือสามารถใส่ของได้นะคะ เรามาในส่วนของด้านบนนิดนึงนะคะ ด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไฟสำหรับด้านหลังด้วยนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์การใช้งานเนาะเผื่อนั่งด้านหลังต้องการหยิบของนะคะ แล้วมองไม่เห็นก็คือมีดวงไฟให้ด้วยตรงนี้นะคะเป็นที่สำหรับแขวนของนะคะ เผื่อซื้อของมาเนาะไม่อยากวางให้เบาะเลอะนะคะ ก็สามารถแขวนตรงนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะก็ ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านเนาะไม่ว่าจะเป็นการขนของ ถ้าสมมติว่าซื้อไปนะคะ แล้วก็ใช้ขนของด้วย ตรงนี้ก็คือถือว่าคุ้มเลยนะคะ หรือว่าจะซื้อไปสำหรับใช้ในครอบครัวก็ได้ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยนั่งด้านหลังได้เลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานเนาะเพราะว่าจะเอาไปใช้สำหรับ ในครอบครัวก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใช้สำหรับการทำงานนะคะ ขนของต่างๆ ตรงนี้ก็คือถือว่าดีมากๆนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆของเพชรยนต์กันค่ะ เราก็รีวิวจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว Z ตัวนี้นะคะ ซึ่งถือว่าน้องเนี่ยสวยมากๆนะคะ ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลยเป็นปี 2018 วิ่งไปประมาณ 120,000 โลนะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 10,000 บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งเพชรยนต์นะคะเขาก็มีโปรดีๆสำหรับลูกค้าด้วยทั้งฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ผ่อนดาวน์0%แล้วก็ดอกเบี้ย 0%นาน 12 เดือนค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลย หรือว่าอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าแสดงความคิดเห็นก็ได้ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมาติดตามกันนะคะ ว่ารอบหน้าเนี่ย Pop จะมารีวิวอะไร ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย